ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับนาคนะคะ นาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอาหวยรัฐบาลไทยนะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ ก็คือมาลงให้ได้ชมนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดล่างนะคะ เดี๋ยวนาคจะเคลียร์ตัวเลขล่างลงนะคะเนาะแต่งวดนี้นะคะ งวดที่จะออกวันที่สิบหกนั้นนาคจะลง อ่าแต่ละ แต่ละสูตรแยกให้ดูก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวงวด อีกถัดไปนะคะ คือนาคจะลงเป็นเล่มไว้เลย บนคือบนล่างคือล่างนะคะ คือจะรวมนะคะ แล้วก็จะเขียน อ่าเขียนเขียนตรงนี้นะคะ ก็คือสูตรนะคะ อันนี้คือตองสาม เหมือนที่นาคลงนะคะเนาะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ ผิดกฎหมายนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ ชุดนี้นะคะนาคไม่แน่ใจนะคะนาคน่าจะยังไม่เคยลงนะคะเนาะ เคยลงหรือไม่เคยลงอันนั้นนาคจำไม่ได้ แต่รู้สึกว่าน่าจะเคยลงครั้งหนึ่งนะคะ แล้วจะมีอยู่งวดหนึ่งนะคะ ที่หลุดนะคะเนาะอันนี้ก็คือเป็น เป็นชุดล่างเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ดูนะ เดี๋ยวนะคะน่าให้ดู สูตรล่างไว้ใจได้ตองสามนะคะ อันนี้นาคหน้า อ๋อค่ะนาคเคยลงไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะเนาะแล้วก็งวดที่แล้วนะคะ ที่ออกหกเก้านาคไม่ได้ลงนะคะเนาะนาคไม่ได้ลงนะคะ งวดที่แล้วที่ออกหกเก้า แต่งวดอ่าที่ออกเจ็ดศูนย์นะคะนาคลงนะเพราะถ้านาคลงแล้วนาคจะเขียนรอเรือไว้อย่างนี้ คือตรงนี้มันหลุดนะคะ อันนี้คือหลุดเป็นงวดแรกนะคะ แล้วก็งวดนี้นะคะ งวดที่แล้วเนี่ยค่ะ เจ็ดแปดเก้ามาหลักเก้านะคะ เจ็ดแปดเก้ามาหลักเก้า ชนเก้านะคะเพื่อนๆพี่ แล้วงวดนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ดูนะ ได้ห้าได้หกได้เจ็ดหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ คือทุกครั้งนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆพี่ จะต้องพึงไว้เสมอว่าหกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกัน แล้วงวดนี้นะคะนาคชนได้หลักห้าตัวเดียวนะคะนาคเอามาชนสูตรด้านนอกนะคะ นาคเอาชนสูตรด้านนอกนะคะ ซึ่งว่าสูตรนี้ สูตรนี้นะคะนาคนาคไม่ได้ลงนะคะเนาะแต่เดี๋ยวนะคะ มันน่าจะเขียนลงได้ไหม เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนาคขออนุญาตดูแป๊บหนึ่ง มันจะลงได้ไหมเอ่ย มันจะเขียนนานไหม เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ นาคขออนุญาตแป๊บหนึ่งอ่ะเพื่อนพี่ดูก่อนก็ได้ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหน้าขาดูก่อนว่ามันตรงกับ มันตั้งแต่ หนึ่งห้า ตั้งแต่หนึ่งห้านะคะ ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนาค เดี๋ยวนาคดูตัวชนให้ คือมันเป็นสูตรแบบ คือถามว่าทางลัดไหมมันก็ เดี๋ยวนะคะ อันนี้นะคะ ตั้งแต่หนึ่งห้าเลยเนาะ ตั้งแต่ออกหนึ่งห้าเลย อันนี้หนึ่งสามห้าเก้า อันนี้นะคะ เลขนะ หนึ่งสาม ห้าเก้า นาคใช้สูตรนี้ นาคใช้สูตรนี้ชนนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้คือเราเอาตรงนี้นะคะ คือมาชนตรงนี้ อันนี้คือมันชนหลักหนึ่งนะคะ เพื่อนๆพี่ ชนหลักหนึ่งนะ เนี่ยค่ะ อ่า เดี๋ยวดู เดี๋ยวนาคขอเขียนก่อนแล้วกันเนาะ มันเพื่อจะได้เร็วๆ เดี๋ยวมันช้า เดี๋ยวมันอัดวิดีโอนาน แล้วก็อันนี้ มีศูนย์ มีหก มีเก้า มีแปด อันนี้ชนอะไรเนี่ย ชนหก ชนหกกับชนเก้านะคะ เพื่อนๆนี่พี่ เนี่ยหกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกันนะคะ ชนหกกับชนเก้านะคะ แต่เลขที่มาก็คือเก้านะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหน้าจะรีบทำ เดี๋ยวหน้าเขียนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวหน้าค่อยมาย้อนให้ หน้าทำเก็บไว้นะคะ อันนี้แปดสองห้าเก้า แปดสองห้า เก้า หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ เพื่อนๆพี่ หกกับเก้าตัวเดียวกัน หกกับเก้าตัวเดียวกันก็คืออันนี้ ชนชนแปดกับชนเก้านะคะ เนี่ย มันก็คือมาเก้านะคะ แล้วก็อันนี้ <coughs> อันนี้ มีเจ็ดมีเก้ามีห้ามีสอง มีเจ็ดมีห้ามีเก้ามีสอง อันนี้ชนอะไรเนี่ย อันนี้ชนสองนะคะ เพื่อนๆนี่พี่ ชนสองนะ แต่ชนสองไม่มานะคะ แต่มันมาในในในหลักนี้ของเขานะคะ เนี่ย เนี่ยดูตัวชนบางทีชนไม่มานะคะเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ก็มีหนึ่ง มีสอง มีเจ็ด มีห้า อันนี้ชนอะไร อันนี้ชน ชนหนึ่งนะคะ ชนหนึ่งกับสอง อันนี้ออกหนึ่งเก้า มาหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ออกศูนย์ห้า มีเก้า มีศูนย์ มีห้า มีหก นี่ค่ะ อันนี้ชนอะไรเนี่ย ชนศูนย์นะคะ เพื่อนๆในพี่ ชนศูนย์ตัวเดียวนะคะ ศูนย์มานะ แล้วก็อันนี้ มีห้า มีสอง มีหก มีเก้า มีห้า มีสอง มีหก มีเก้า อันนี้ชนอะไรเนี่ย ชนห้า ชนห้า แล้วก็ชนหกนะคะ อันนี้นะ เอามาชนตรงนี้นะคะ ชนห้าหกไว้ออกห้าหกนะคะ มาทั้งคู่นะคะ เพื่อนๆพี่ เดี๋ยวนะคะ อันนี้ มีหนึ่ง มีสาม มีห้า มีแปด มีหนึ่ง มีสาม มีห้า มีแปด อันนี้ชนอะไรเนี่ย ชนหนึ่งแล้วก็ชนสามนะคะ หวยออก หวยออกหนึ่งแปดนะคะ ก็คือมาหนึ่งนะคะ เนี่ยแปดก็มีนะคะ เพื่อนๆพี่เนี่ย คือหน้าทำเก็บไว้นะคะเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ หนึ่งสามสี่หก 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 อันนี้ชน ชนหนึ่ง หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ เพื่อนๆพี่นะคะ ออกหนึ่งสี่นะคะ ออกหนึ่งสี่นะคะ เนี่ยค่ะ มาที่หลักหนึ่ง แล้วก็นี้ อันนี้นะคะ อันนี้มีหนึ่ง มีสาม มีเก้า มีสี่นะคะ อันนี้ อันนี้ชนไหม หกกับเก้าตัวเดียวกันเนี่ย อันนี้มันชนตัวนี้นะคะ แต่มันไม่มานะคะ เพื่อนๆพี่เนี่ย มันมาตัวนี้นะ เนี่ยมันมาสี่ข้างๆนี้นะคะเนาะ บางทีตัวแต่น้อยนะคะ ที่ว่าชนแล้วจะไม่มาส่วนมากก็คือมานะคะ อันนี้มีหนึ่ง มีสอง มีห้า มีแปด อันนี้ชนอันไหนเนี่ย ชนหนึ่ง ชนหนึ่งตัวเดียวนะคะ ก็คือหนึ่งมานะคะ เพื่อนๆออกหนึ่งเจ็ดนะ เดี๋ยวนะคะ แล้วก็อันนี้ มีสองมีเก้ามีแปดมีศูนย์นะคะมีสองมีเก้ามีแปดมีศูนย์อันนี้หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆพี่ๆชนสองตัวนะคะชนแปดชนแปดนะคะอ้าวชนสามเลย หวยออกสองเก้านะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะตัวนี้นะอันนี้ก็คือสองก็คือมาเหมือนกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะที่ออก ศูนย์สองนะคะได้ศูนย์ ได้เจ็ดได้สองได้ห้านะคะเห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ อันนี้มันชนสองนะคะเพื่อนๆพี่แต่มันไม่มานะอันนี้มันมาในตัวเลยเนี่ยค่ะ ชนสองนะคะเนี่ยแต่มันไม่มามันออกเจ็ดศูนย์นะคะมันออกเจ็ดศูนย์นะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ได้เก้า ได้ศูนย์ได้หนึ่งได้ห้า เพื่อนๆพี่ดูนะคะชนตัวไหน หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะชนเก้า ศูนย์ไม่มีหนึ่งไม่มีห้าไม่มีนะคะ เก้ามาเลยค่ะเพื่อนๆพี่ตัวเดียวทนทน แล้วงวดนี้นะคะเดี๋ยวนาคให้ดู งวดนี้นะคะได้ห้า ได้ศูนย์ ได้แปด ได้สองนะคะเพื่อนๆพี่ดูนะ อันนี้มันชนตัวเดียวนะคะคือหลักห้าเพื่อนๆพี่ดูนะ อันนี้ทุกอย่างว่ากันไปตามสูตรนะคะเพื่อนๆพี่ ทุกอย่างว่ากันไปตามสูตรนะคะถ้าสูตรมันเดินนาคก็เชื่อเหลือเกินนะคะว่าคือมันจะต้องมา ทุกอย่างว่ากันไปตามสูตรนะคะเพื่อนๆพี่เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนาคขอปรับกล้องนิดนึง อ่า นี่ค่ะ เพื่อนๆพี่จำสูตรไว้นะ สูตรนี้คือสูตรตองสามนะคะไว้ใจได้ตองสาม นี่ค่ะ อันนี้นาคเอาอีกสูตรหนึ่งนะคะคือมาชนกับล็อกนี้นะมาชนกับล็อกนี้นะคะเดี๋ยวนาคจะทำตัวย้อนดู นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเพื่อนเพื่อนพี่ดูนะคะ เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวนะคะ อ่าเห็นชัดนี่ค่ะเดี๋ยวนะเอาแก้วน้ำก่อน อ่านี่ค่ะสูตรไว้ใจได้ตองสามนะคะเพื่อนๆพี่สูตรนี้นะคะมันเป็นสูตรที่น่าติดตาม นาคเอาสูตรนี้กับสูตรนี้มาชนนะคะอันนี้คือการชนนะคะ ถามว่าเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนาคติ๊กก่อนว่างวดไหนชนแล้วมันมันมันไม่มา เดี๋ยวนะคะ อันนี้นะคะ เนี่ย อันเนี้ยสองชนแต่สองไม่มานะคะ เนี่ย สองชนแต่สองไม่มานะคะ อันนี้มา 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 อันนี้ อันนี้หกกับเก้าตัวเดียวกัน เนี่ย อันนี้ อันนี้อีกนะคะ เนี่ย อันนี้ชนหก หกชนเก้าเนี่ยเห็นไหม อันนี้ชนแต่ก็ไม่มานะคะ มันจะมาอีกตัวหนึ่ง เนี่ย อันเนี้ย เดี๋ยวนะคะ หน้าขอทำตำหนิไว้หน่อย กี่งวดเดี๋ยวนะคะ อันนี้หนึ่งมา อันนี้เก้ามา เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยค่ะ นี่ อันนี้มา เนี่ยค่ะ อันที่นาคติ๊กไว้อย่างนี้นะคะ คือชนไม่มานะคะ อันเนี้ย เนี่ย สาม สามงวด คือชนแล้วไม่มา เพราะฉะนั้นก็คือเลขหลักเลขนะคะ แบบชนแล้วไม่มาก็คือมีนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือเพื่อนๆพี่ๆก็ต้องพิจารณาเอานะคะเนาะ เดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เดี๋ยวไม่นาคไม่แน่ใจนะคะ ว่าสูตรล่างของนาคมีกี่สูตร แต่นาคจะทำคลิปแยกก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปหน้าหรือว่า งวดหน้านะคะ เดี๋ยวนาคจะ คือเซฟลงก็คือให้มันอยู่ในเล่มเดียวกันให้หมดนะคะ เพื่อเพื่อนๆพี่ๆจะได้ดูง่าย แต่ชุดนี้นาคคิดว่ามันมันน่าจะเอาไปรวมกับกับสูตรอื่นไม่ได้หรอก เพราะว่ามันสองสูตรชน เนี่ยค่ะ เพื่อนๆพี่ดูนะ มันชนห้านะคะ แต่ห้าจะมาไหมแค่นั้นแหละเนาะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราก็ไปรอดูที่ชุดวัดใจล่างอีกทีหนึ่งนะคะเนาะหน้าก็จะทยอยลง อ่าหวยรัฐบาลไทยเป็นชุดล่างนะคะ เป็นชุดล่างนะ ชุดบนเนี่ยหน้าเคลียร์ตัวเลข ชุดบนชุดชุดบนนะคะ หน้าเคลียร์ตัวเลขออกหมดแล้ว อันนี้คือเป็นชุดล่างนะคะเนาะเพื่อนๆพี่ๆก็ อันนี้นะคะของงวดเอ่อ วันนี้ งวดที่จะออกวันที่สิบหก สิบใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวนะคะ อ่างวดที่จะออกวันที่สิบหกนะคะเพื่อนๆพี่สิบหกสิงหานะ สิบหกสิงหาหกสี่นะคะ นี่ค่ะ งวดนี้นะ นี่ค่ะ งวดที่จะออกสิบหกสิงหาปีหกสี่ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ คือกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นแรงใจแล้วก็ หน้าฝากเพจนะคะ ในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่ร้านนะคะ และช่อง YouTube ของหน้าก็จะมีคลิปพระเครื่อง แล้วก็เป็นสินค้าที่ร้านนะคะ แล้วก็สูตรหวยนะคะ แล้วก็สถานที่ต่างๆนะคะ เพื่อนๆพี่ๆเข้าไปกดชมดูได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หน้าก็ขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ